สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา เรียนการสาธิตการทำ กระเป๋าจากซองน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ โดยคุณศาสินัท พูนพันธ์นะคะ กลุ่มสตรีหมู่ที่ 10 บ้านตาลูกหมู ตำบลหนองกลางดงนะคะ อันนี้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มกี่ห่อคะ
ใช้ ทั้งหมด 4 ห่อ
4 ห่อใหญ่
เพราะเดี๋ยวเราใช้เล็กมอบขอบด้วยไง
ค่ะ เป็นการนำขยะทั่วไปนะคะ มาสร้างให้เกิดรายได้ในชุมชนนะคะ โดยการทำเป็นกระเป๋า อันนี้เป็นขั้นตอนของการวัดขนาด
หน้าหลังใช้ อย่างละ คืออย่างละซอง
อย่างละ1ซองนะคะ
ใช่คืออันนี้หน้าหลังคือ1แบะเลยไม่ต้องต่อ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว
มีการเย็บเดินกลับนะคะ
สีมันก็จะกลืนกันหน่อยเพราะพื้นเป็นพื้นน้ำเงิน ได้สีน้ำตาล นี่ค่ะพอเย็บเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็ ดามตะเข็บให้เป็นเนื้อเดียวกันได้ ก็จะไม่มีความคม
เออ
ใจไม่ ตอกเสร็จแล้วแล้วก็เย็บ ขอบบนน่ะขอบปากกระเป๋า
เราจะทำการเย็บสองรอบ ไปและกลับ
ใช่ อันนี้เย็บไปค่ะเดียว
ต่อไปก็เป็นการเย็บขากลับ
ว กกลับ
วกกลับ
นี่คือการเย็บใช้ได้เส้นเดียวแต่เราสามารถเย็บเป็น ใช้เส้นคู่ก็ได้มันก็จะแน่นขึ้น
นี่เริ่ม
ประกบตูดอีกฝั่งหนึ่งใช่
ประกบตูดอีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวพออันนี้เสร็จก็คือให้เย็บเหมือนกับอันเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นก้นกระเป๋า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะข้างแล้วประกอบข้างคือด้านนี้
เราจะเริ่มจากตูดก่อนแล้วค่อยไปข้างนะคะ
ใช่ อันนี้มันก็ดอนนะพี่ใช้เขียง เป็นเขียงเก่าไง เพราะมันกินเนื้อไม้ ยังอ่ะ
ใจเย็นๆได้ไหมหนู
อันนี้มันหวิกออกมานี่ คือเริ่มที่จะประกอบหูแล้วเราเดี๋ยวเราตอกดามเย็บด้านข้าง อันนี้คือตอกเพื่อเย็บดามไว้ 1 2 3 4อันนี้การเริ่มเย็บที่จะปิดขอบด้านข้างกระเป๋า ตรงนี้ถ่ายเต็มใบตรงนี้อีกทีนึง
อันนี้คือสำเร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะคะ
ค่ะ ก็จะเหลืออีกข้างนึง
เหลืออีกข้างหนึ่ง
จากด้านในดูด้านในได้
ด้านใน นะหมุนอีกทีนึง
นี่ค่ะ
โอเค